สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง bangsocool วันนี้เราอยู่กันที่บาราคัตลันลาแลนด์คาเฟ่นะครับ ที่หนองจอก เราจะมาเดินชมกัน
มีกิจกรรมอะไรให้เล่นบ้างลูก
เขามีอันนั้นอ่ะ มีตัวนั้นให้ด้วย
มีรถ เอ ที วี นะ แล้วมีเครื่องบิน
ใช่
เครื่องบินที่แบงค์ร่อนอยู่อ่ะ
นี่นี่แล้วก็
ไหนลองร่อนดิ
เอ้ย
โอ้ <laughs> โดนหัวแม่นะ
วิ่งเล่นได้ปะ
ฮะ อะไรอ่ะ
น้องวิ่งเล่นได้ปะ
อ๋อ วิ่งได้
คนเยอะนะ
ร่อนแบงค์อย่าปลาสูงดิลูกปลาต่ำๆเลียดๆเออ นี่มาลองพ่อดิ ลองพ่อดิ
ขอลอง
ปลาเส้นเลียดอย่างเงี้ย
ว้าว
<laughs> ล่วงล่วงคอหักไหม
พอไม่หักมันแข็งแรงมากเลย
มันเป็นโฟมดึงๆเนาะ
มันลงอย่างนี้นานแต่มันไม่เป็นไรเลย
เออ
พื้นธรรมดาก็ไม่เป็นไร
เว้ยเฮ้ยหนีหนีหนีเฮ้ยร่อนดีอะเฮ้ยร่อนดีอะ
ว้าย
ปัก ไปไหนแล้ว
นี่ดิ
ค้างค้างเหรอ ค้างไหนอะ
ตรงนี้
ไหนไหน มาอยู่ใต้ต้นไม้ <laughs> ค้างนี่เลยเหรอ
ทีเดียวติดเลย
เขย่าได้ว่ามดเขย่าได้ปะ ระวังหัวเด็กนะกว้าง
น้องค่ะ <laughs> พอดีไอ้ที่เมื่อกี้พี่ไอ้ที่
อันนี้คือดังไฟเล่น
โอ้โหคนขับเครื่องบินเหรอเนี่ย <laughs> หัวหัว
ขอเล่นด้วยขอเล่นด้วย
ร่อนนี่ลูกเล่นไง
มาเล่นฟิว
โอ้โหแค่นี้เองเหรอ โอ้ยแม่งไปยังไกลอ่ะ โอ้โหหอมไปไปไหนเลยอะลูก
นี่ดูนี่ดูนี่
เฮ้ดูพี่แบงค์ดูพี่แบงค์ อุ้ยอุ้ยร่อนไกลร่อนไกล จ๊เอ๋ ทำอะไรอ่ะ อ้าวอยู่คนนี้อีกคนนึงเหรอเนี่ย ไหนสไลด์ดิลูกสไลด์สไลด์สไลด์ให้ดูหน่อย สปายสไลด์เลยลูก สปายลงมา อืดอืดติดติดติดนะลูก ไหนสมัยสมัยอ่าสมัย สมัยสไลด์ ไลด์ไงลูกปืดโอ้โห
เดี๋ยวเราจะแข่งปล่อยเครื่องบินกันนะครับใครจะไกลกว่ากัน
พร้อมยังสตัง
พร้อมแล้ว
สามสองหนึ่งไป โอ้ยไปไหนโอ้ยกลับมาเฮ้ยไปไหนอะร่อนไปรู้แล้วเฮ้ยกลับมาพี่แบงค์กลับมา เฮ้ยแบงค์ พร้อมจะเข้าไปลูก
ไปยังไง
แบงค์ไงกว่าใครหล่นที่หลัง ตังหล่นที่หลังแล้วสตังค์ชนะดิ
เออตังชนะ ตังชนะ
เฮ้ยสตังค์ชนะนะครับ โดนตากล้องโดนตากล้อง เอาไหมรอบสองอ่ะสามรอบ
โอเคสตังค์ได้หนึ่งคะแนน
สตังค์ได้หนึ่งคะแนนแล้วนะสตังค์พร้อมไหมใครหล่นที่หลังชนะ
ใครได้สองนาทีก่อนก็ได้ชนะ
เดี๋ยวอย่าพึ่งนะ ให้พ่อนับก่อนนะ เตรียมตัว
ใครได้สองรอบ
สามสอง หนึ่งเอ้ย ใครหล่นที่หลัง เอาสตังค์ชนะอีกแล้วสตังค์สองศูนย์นะ เอาถ้าสองครั้งก็ชนะแล้วเนี่ยพี่แบงค์
ใช่
แบงค์ลงไปได้ปะ นี่มีเชือกอะไรด้วยอ่ะ เป็นไงแพ้สตังค์
แพ้และ แพ้
แพ้สตังค์สตังค์สองครั้งชนะสองครั้ง
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
ฮะอาจไปอาบน้ำมาลูก โอ้เรื่องเล่นนี่ถึงไหนถึงกัน เป็นไรอาจเป็นไรลูกอิมเมจตีเหรอ อิมเมจตีเหรอโอ้โหอิมเมจโหดมาก
ไอเมตีหัว
เดี๋ยวหนูจะไปซื้อว่าวแล้วค่ะ
ไปพาไปที่ไปทางไหนลูก
ฝากไว้หน่อยนะฝากไว้หน่อยอันนี้หอมให้เธอตัง เพราะตัง
ไหนไปทางไหนลูก
ครับทางนู้น
นี่ทางนี้ก็ได้มั้งเพราะว่านี่ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ ไปดูที่เขาขายเท่าไรว่าวอ่ะ ไปถามดูอันเท่าไหร่ อันละหกสิบบาท
อันละหกสิบบาทค่ะ
ไปลุยไปทางนี้ทางนี้ทางนี้
มาทางนี้ไม่ได้เขาถ่ายรูปอยู่
อ๋อเสร็จแล้วลูกไป <laughs> ไปให้พี่แบงค์ประกอบให้ดิลูกเร็ว
พี่แบงค์
แต่ประกอบว่าวไปให้พี่แบงค์ประกอบว่าว
พี่แบงค์มาประกอบว่าวให้หน่อย
ไปพี่แบงค์แกะให้ลูกไปเร็ว ไปดูดิพี่แบงค์
พี่แบงค์ พี่แบงค์ประกอบว่าวให้หน่อยแกะให้หน่อยพี่แบงค์ แกะให้หน่อย มองอะไรทางนู้น
พี่พี่แบงค์ประกอบว่าวให้น้องหน่อยเร็ว
กดยังไงอ่ะ
เนี่ยแกะมาดูก่อน สีชมพูด้วยนะว่าวอ่ะ
แกมาแกมา แกะไม่ได้ แกะยาก แกะได้ เออจบ แกะให้มา
ม้าไหนลูกอ๋อมีม้าด้วยเหรอคะเนี่ย อืม ตะวันแยงตา
พ่อแกะให้หน่อย
ปล่อยเชือกยาวๆแล้ววิ่งเลยลูก
จะบอกนะให้วิธีเล่นน่ะ
วิ่งไปทางนี้วิ่งไปทางนี้
วิ่งเลยไหม
เออวิ่งเลย
เอามันไม่สูงอ่ะ
ถ้าหนูก็ปล่อยเชือกยาวๆเดี๋ยวพ่อจับให้ เดี๋ยวพ่อจับให้ เดี๋ยวย่าเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยเชือกก่อน อ่ะปล่อยเชือกไม่ใช่ <laughs> ถือเชือกไว้แล้วก็ปล่อยมันยาวไม่ใช่ปล่อยทิ้งกับพื้นอย่างนั้นลูกอ่ะปล่อยมาปล่อยเชือกอีก เออจับ เออนั่นแหละปล่อยมาปล่อยเรื่อยๆลูกปล่อยเรื่อยๆปล่อยอีก ปล่อยอีกปล่อยอีก สักนิดนึงอีกสักนิดนึง พร้อมยังพอพอพออ่ะเตรียมวิ่งนะถ้าพ่อปล่อยแล้ววิ่งเลยนะโน่นวิ่งอย่างเขาหน่อยเห็นไหมนะเห็นไหมวิ่งอย่างเขาอ้าวสามสองหนึ่งวิ่งไวสามสองหนึ่งไป นั่นแหละไปเร็ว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  นั่นแหละวิ่งไปลูกวิ่งไป วิ่งไป โอ้ยโดนเขาลูกโดนเขา วิ่งไปตรงที่ไม่มีคนดิวิ่งไปที่ไม่มีคน
ผ่านเลย
ได้ไหมลูก อ๋อวิ่งมานี่มาหาพ่อแล้ววิ่งมานี่มานี่มานี่เร็วเร็ว สองหนึ่งไป โดนหัวเขาลูก
แม่หมาไม่จับ
เขาแอบสะกดรอยตามอยู่
ปล่อยไม่ได้เลยจับไม่ทัน
เลยเหรอเอาหัวตรงๆก่อนหัวตรงๆ
พอหรือยัง
ติดติดปะนี่นี่เชือกติด อ๋อได้แล้วได้แล้วลูกจับหัวงี้จับหัวงี้
มันจะไม่
อ่าอ่าสามสองหนึ่งไป
วิ่งด้านหลังวิ่งวิ่ง
วิ่งอ้อมต้นไม้หน่อยลูกวิ่งอ้อมต้นไม้ เฮ้ยเอาไอ้อ้วนเก่งว่ะเอาไปเร็ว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 วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งเร็ว เอาวิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ยอ้วนเก่งว่ะไม่ระวังวิ่งชนเขาลูก โดนโดนเครื่องบินที่แบงค์เออวิ่งไปเรื่อยๆลูกโอ้ย หมดแรงยังคนหมดแรงยัง
ฮัลโหล
เอ้ยไม่ตกอ่ะอ้วนวิ่งไปอ้วนวิ่งไปแล้ว อ้วนวิ่งเก่งว่ะ
ร้านหนู
ก็ ติดต้นเดิม หอมเป็นไรอ่ะ หอมเหนื่อยโอ้หมดแรงเลยเหรออัดก็หมดแรงเหรอลูก
หมดแล้วแล้วเขาหอมเล่น
โอ้อัดหมดแรงแล้วนอนดีกว่า
เดี๋ยวเอาออกให้ เดี๋ยว เดี๋ยวมาจับที่ร้านหน่อย
หอมวิ่งหอมวิ่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
จับแน่นๆลูก ให้พี่เขาบอก
ทำยัง
ไปแล้วค่อยไปนะ
ไง
สาม
ทำยังแป๊บนึง ทำยังไงทำไง
ทำทำอย่างนี้เลยลูกตั้งเอาหัวมันตั้งขึ้น จับงี้ อ่าจับไปนะ เออหัวมันตั้งขึ้นสามสองหนึ่งไปวิ่ง
ไปไปเออนั่นแหละ
<laughs> ตัวจี๊ดตัวจี๊ดวิ่งไปแล้วครับ ตัวจี๊ดตัวจี๊ดวิ่งเลยลูกวิ่งอีกวิ่งอีกวิ่งอีกวิ่งไปวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปที่ลูก วิ่งไปเลยเดี๋ยวมันขึ้นเอง <laughs> โดนเครื่องบินชน วิ่งไปเรื่อยๆลูก วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ ไปวิ่งไป
วิ่งเอารัวเลย
<laughs> วาวตับแตก
เอาพับกันเลย เออของ
เหนื่อยไหมลูกเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
รุดแล้ว
เหนื่อยหรือยังลูก โอ้ยไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่วิ่งไปวิ่งไป <laughs> เหนื่อยยังโอ้ยลิ้นห้อยเลยวะเนี่ย
แต่เราก็
<laughs> แบงค์โชว์เล่นเครื่องบินหน่อยดิ
เสียค่า เดี๋ยวทำให้ดู
เฮ้ยใส่เสื้อแดงเหมือนกันสามคนเลย
ว้าวยังสวยมันห่วงไม่ปากยังสวยครับน้องๆยังสวยครับน้องๆไอ้ เอาเอาชิว้าว โอ้ยเรา
อุ้ยโหเฉียวหน้ากล้องอ่ะ
เขียวหน้ากล้องเลย
โอ้ยเกือบเสยไปคางพ่ออ่ะ
ยังแบบยังแบบสวยอย่างนี้เลย
<laughs> เสยเสยไปคางเลยนะ
อ้าวชิ
เอาอีกแล้วเหรอ
อ้าวชิ ทำอะไรสักอย่างสิ อะไรอ่ะ เฮ้ยติดสองอัน ติดแล้วนะ
เอาวิ่งเออวิ่งขึ้นแล้วขึ้นแล้วลูกขึ้นแล้ว วิ่งไปวิ่งไประวังชนเขาด้วยวิ่งไปวิ่งไป
กระโดดตัดตัดหน้ากล้องมา
วิ่งตัดหน้ากล้องเลยเหรอ
หนึ่งสองสามไปเลยวิ่งตัดหน้ากล้อง
เอา <laughs>
มาสตางค์ชนกัน
มาพี่แบงค์มาสามสามอันปล่อยพร้อมกัน โอ้ยชนชนชนล่วงครับ
ใครเล่นก่อน แบงค์เล่นก่อนเนาะ
หักไหมลูกหักไหม
ไม่หัก
แข็งแรงมากเครื่องบิน
แข็งแรงขนาดตกไปหลายรอบดูไม่เป็นไรเลยตั้งแต่ซื้อมาไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย
เออ สุดยอดเป็นโฟมเลยนะ
อืม
ใช่ไหมโฟมแข็งอ่ะ
โฟมแบบ เอ็ดเกรดเอเลยที่จริงมันจะเปิดไฟได้
เกรดเอเลยเหรอ เอาไปปล่อยลุย
สาม สองหนึ่งไป ที่จริงมันจะเปิดไฟได้นะที่จริง
อ๋อมีไฟด้วยเหรอลูก
เคยเล่นแล้ว
ไหนอ่ะไม่เห็นมีเลย
มันต้องเปิด
มันอยู่ข้างในไง แกะได้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอไอรุ่นนี้ไม่มีอย่าแก่อย่าแก่เดี๋ยวพัง
คนละรุ่นกันไหมลูก
รุ่นนี้ไม่มีไฟ
เอาไปเร็ว ปัดหน้ากล้องดิ
น้องปัดหน้ากล้องให้ดู
<laughs> ปัดหน้ากล้องเยอะเอ้ยไปไหนแล้วนั่นไงวิ่งอีกแล้วพี่แบงค์ ข้ามฟากข้ามฟาก
เดี๋ยวต้องจะโยนพร้อมกันนะ
มาโยนทางนี้ลูกเดี๋ยวมันเข้าไปในทุ่งนา หนึ่งไป โอ้ยโดนออม <laughs> เกือบโดนออมอ่ะ
ของมันติดตรงนี้
ของแบงค์กลับไปที่เดิมไงนะแบงค์เอาใหม่สามสองหนึ่ง เฮ้ยกลับอ่ะมันกลับที่เดิม
มันกลับหาเจ้าของ
มันเป็นบูมแมลงปะลูก
แบ๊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 ตีตาโบตีตาโบ
อ้าวล่วง <laughs> เราเราออมไปทำอะไรอ่ะ
ตีตา ตีตาโบ ตาโบต้องโดดข้ามไม่ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ออมมันจะงูลูกเดี๋ยวตกขาหัก
มาจับให้หน่อย
เอาวิ่งเลยลูกวิ่งเลยเดี๋ยวมันไปเอง
จริงเหรอพี่แบงค์อยู่นี่
เออไปแล้วขึ้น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 แล้ว มันไม่ขึ้นเหรอลูกพร้อมยังลูกสามสองหนึ่งวิ่ง
ดูนี่นะ
หลังจับให้อ่ะ
นี่พึ่ง
สาม
มิม
สองหนึ่งวิ่ง
เจอพึ่งมิม
สตางค์กลับจับกลับด้าน
พึ่งมิม
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันต่อยเอาลูกปล่อยไป
มันไม่ต่อยมันใจดี
จับกลับด้านลูก ใช่ปะต้องเอาด้านได้อยู่ฝั่งนี้อ่ะจับ เออจับงั้นแหละเอาไปหอมวิ่ง
ฮะ
หอมวิ่งหอมวิ่ง
เจอพึ่งแล้วหอมวิ่งเลยนะ พึ่งไม่กัด
ปล่อยไปลูกปล่อยไป
เฮ้ย ฮะมาวิ่งชนกันฮะ เฮ้ยอะไรด้า มาชนกัน มาสตางค์ มาเดี๋ยวเราจับให้เดี๋ยวเราจับให้ ตอนนี้เราเล่นกันเสร็จแล้วนะครับ สนุกมากเลยเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้ว
หอบ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์
หอบ
กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย
ใครอยากมาก็มาได้นะ อยู่ที่หนองจอก
อยู่ อยู่หนองจอก หอม
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บาย จบ
หอมบ๊ายบายยัง
บ๊ายบาย บ๊ายบาย พ่อ
<laughs>